อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา เก้า อนุญาตให้เลื่อนการส่งตัวผู้ต้องหาเพื่อฟ้องในคดีที่พลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกับพวกรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ คน บุกยึดท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ออกไปเป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งหมดมีหนังสือแจ้งขอเลื่อนการส่งตัวโดยให้เหตุผลว่าเตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวในชั้นศาลยังไม่พร้อมโดยอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา เก้า พิจารณาเห็นว่าผู้ต้องหามารายงานตัวตามกำหนดทุกครั้งและผู้ต้องหามีจำนวนมากเมื่อหลักทรัพย์ค้ำประกันตัวในชั้นศาลยังไม่พร้อมจึงเห็นสมควรให้เลื่อนการส่งตัวผู้ต้องหาออกไปอีกครั้งพร้อมกำชับทนายความผู้รับมอบอำนาจจากผู้ต้องหาว่าให้เตรียมหลักทรัพย์มาในครั้งหน้าให้พร้อมโดยจะไม่อนุญาตให้มีการขอเลื่อนการส่งตัวผู้ต้องหาอีกต่อไป นางสาวพวงทิพย์บุญสนองทนายความผู้รับมอบอำนาจจากกลุ่มพันธมิตรในคดีการปิดสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ระบุว่าหลังจากที่ทำเรื่องขออนุมัติเงินจากกองทุนยุติธรรมเพื่อใช้วางเป็นหลักประกันต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวให้กับผู้ต้องหาขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของกองทุนยุติธรรมค่ะ
เราขอเงินสนับสนุนจากกองทุนยุติธรรมแล้ว กองทุนยุติธรรมอนุมัติแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในขั้นดำเนินการอยู่ก็คือเรียกผู้ต้องหามาทำสัญญาค้ำประกันอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ คือทั้งหมดที่ขอไปเนี่ยขอไปทั้งทั้งหมดทั้ง ทั้งหมดทุกคนนะคะทั้งคดี แต่ว่าเราก็ต้องมาเช็คทีละคนว่าแต่แต่ละคนจะใช้หลักทรัพย์อย่างอื่นหรือเปล่าอะค่ะ เท่าที่เจ้าหน้าที่กองทุนยุติธรรมเช็คเขาก็คือว่าใช้คนละแปดแสนบาท เพราะว่าเป็นโทษประหารชีวิต ค่ะ ก็ก่อการร้ายก็จะเป็นโทษประหารชีวิต แล้วก็พรบเดินอากาศก็โทษประหารชีวิตเหมือนกันค่ะ
นางสาวพวงทิพย์ระบุว่าระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการอนุมัติหลักประกันเพื่อขอปล่อยตัวผู้ต้องหานั้นขึ้นอยู่กับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่กองทุนยุติธรรมทางนี้คาดว่าหากหลักประกันพร้อมและผู้ต้องหาไม่ติดธุระอย่างอื่นก็จะสามารถส่งตัวผู้ต้องหาในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ได้ทั้งนี้คดีดังกล่าวอัยการได้มีการเลื่อนฟังเลื่อนฟังคำสั่งส่งฟ้องคดีมาแล้ว สิบเจ็ด ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ค่ะ